ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Six Element นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวลัคนาราศีกันย์นะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่หน่อยว่าสถานการณ์ชีวิตความคิดจิตใจของ เพื่อนๆชาวกันย์นะครับในห้วงเดือนพฤศจิกายนนะครับสองห้าหกหกนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับ สถานการณ์ชีวิตความคิดจิตใจของเพื่อนๆในห้วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพื่อนๆมี ความคิดสร้างสรรค์ นะครับ มีความปรารถนา ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง ที่เพื่อนๆมีความต้องการ นะครับ โดดเด่นในเรื่องการงานการเงิน ไอเดียความคิดนะครับ ที่เพื่อนๆรู้สึกหรือสัมผัสได้ตรงนี้เพื่อนๆอยากจะ ผลักดัน อยากจะสร้างสรรค์ ให้มันสำเร็จนะครับ ออกมาเป็นรูปธรรม ตามที่เพื่อนๆต้องการ เดี๋ยวเรามาขอจอดูกันนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องการงาน เพื่อนๆชาวกันย์ มีสิ่งหรือว่ากิจการการงานใดๆไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการ การค้าการขายต่างๆที่เพื่อนๆอยากที่จะ นำเอาความ คิดความรู้สึกความต้องการตรงส่วนนี้ ออกมาผลักดันเป็นโปรเจกต์โครงการ ที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม และผลักดันให้มันประสบความสำเร็จ ซึ่งจะนำมาซึ่ง ชื่อเสียงเงินทองหรือว่า ความอุดมสมบูรณ์ความ ร่ำรวยรุ่งเรือง ตามนะครับที่เพื่อนๆปรารถนา ในเรื่องการงานเพื่อนๆรู้สึกว่า ได้ต่อสู้ฟันฝ่านะครับ ด้วยความนะครับ สุจริต ด้วยความขยัน ทำสิ่งใดในเรื่องกิจการการงานเพื่อนๆก็ทำเต็มที่ นะครับ ทำตามระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับรับผิดชอบเรื่องใดเพื่อนๆก็อยากจะ ทำ ตามหน้าที่ทำตามในสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบให้ประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งใดก็ตามถ้าเพื่อนๆทำเต็มที่แล้ว นะครับ เพื่อนๆไม่มีอะไรติดค้างในจิตในใจ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานในส่วนนั้นๆนะครับเพื่อนๆทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว มันจะประสบความสำเร็จหรือมันจะมีข้อขัดข้องอุปสรรคใดๆ เพื่อนๆไม่มีอะไรค้างคาในจิตในใจนะครับเพื่อนๆได้ทุ่มเท ได้เอาใจใส่ได้ ทำเต็มกำลังกายกำลังความสามารถกำลังความรู้สติปัญญาแล้วผล ที่ออกมาเพื่อนๆยอมรับ นะครับแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่เป็นการสร้างงานสร้างเงิน ที่เพื่อนๆปรารถนาที่จะทำ ด้วย skill ด้วยความรู้ด้วยความ สามารถของเพื่อนๆอาจจะเป็นอาชีพเสริมอาจจะเป็นงานเสริมอาจจะเป็น สิ่งใดๆก็แล้วแต่นะครับ ที่เพื่อนๆอยากจะขับเคลื่อน อยากจะนำความคิดไอเดียที่มีอยู่ตรงนี้ สร้างสรรค์ขึ้นมาให้เป็น รูปธรรม เช่นถ้าเพื่อนๆมีงานประจำเพื่อนๆอาจจะอยาก ลองมีอาชีพเสริม นะครับ ลองค้าขาย นะครับลองศึกษาศาสตร์ต่างๆเช่นโหราศาสตร์ สิ่งที่เพื่อนๆมีความสนใจใคร่รู้ นะครับ แต่แม้ว่าเพื่อนๆจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่เพื่อนๆทำบนพื้นฐานของ สิ่งที่เป็น อาชีพสุจริตนะครับ ถูกต้องตามทำนองครองธรรมตามศีลธรรมทำแล้ว หนึ่งตัวเราเองมีความสุข สองนะครับครอบครัวคนที่เรารักนะครับสร้างงานสร้างเงินดูแลตนเองดูแลบุคคล อันเป็นที่รักของเราให้มีความสุขไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆปรารถนาตรงส่วนนั้น นะครับ ทำเต็มที่ทำเต็มกำลัง ผลจะมาออกมาเป็นอย่างไรเพื่อนๆยินดียอมรับ ถ้าไม่ใช่จุดของเราไม่ใช่ที่ของเรา ทำแล้วเราก็ผละออกมาออกไปจากที่ตรงจุดนั้นไปสร้างสรรค์ ชีวิตใหม่ๆในเรื่องการงาน นะครับ ตรงนี้ปัญหาอุปสรรคในเรื่องการงาน เพื่อนๆตกผลึกแล้วว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ เราก็ยินดีที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเหนือ อำนาจหน้าที่นะครับไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้เพื่อนๆก็ยอมรับ นะครับ รับรู้และเข้าใจแล้วก็ประคับประคองในชีวิตในเรื่องการงาน อย่างกล้าหาญอย่างเข้มแข็งอย่างอดทนด้วยสติปัญญาด้วยความรู้ความสามารถ ทำสิ่งใดก็มุ่งความสำเร็จ มุ่งในเรื่องความรับผิดชอบที่เรามีต่อหน้าที่การงานนั้นๆ แต่ในจิตในใจของเพื่อนชาวกันนะเพื่อน อยากสร้างงาน อยากสร้างเงินบางสิ่งบางอย่าง ในสิ่งที่เป็น skill หรือว่าความรู้ความสามารถของเพื่อนๆที่ได้สั่งสมได้เรียนรู้มา มาทำให้มันประสบความสำเร็จ ทำแล้วมีความสุข ทำแล้วมีความมั่นคงในอาชีพการงาน ก็ขอเอาใจช่วยนะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าตรงนี้เราต้องตกผลึกในตัวเราเอง สิ่งที่เราจะดำเนินการ สร้างเสริมเพิ่มเติมตรงนั้นนะครับ มีโอกาสความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน เป็น skill เป็นความรู้ความสามารถ ที่เราเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วหรือไม่นะครับ ตกผลึกในตัวเองนะครับ ใช้สติใช้ปัญญานะครับ ค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณาวางแผนบนกระดาษก่อนนะครับ ก่อนที่จะลงทุนหรือว่าก่อนที่จะดำเนินการใดๆออกไป ในส่วนของการเงินนะครับเพื่อนๆ ที่ผ่านมาอาจจะต้องมีการ บริหารจัดการประคับประคองนะครับ ในสถานการณ์ ในเรื่องการเงินมากพอสมควร เพื่อนๆอยากที่จะแก้ไขนะครับ ข้อขัดข้องหรืออุปสรรคในเรื่องการเงิน ถ้างานประจำนะครับ สร้างรายได้ ไม่สามารถจะเพิ่มเติมตรงนี้ได้ เพื่อนๆก็จะหาอาชีพเสริมงานเสริม เพื่อแก้ไขเพื่อ ช่วยให้ตัวเองครอบครัวคนที่เรารักนะครับ มีกำลังเงินเพียงพอที่จะ จับจ่ายใช้สอย ผ่านพ้นไปได้ ถ้าเพื่อนๆปรารถนาที่จะซื้อบ้านสร้างบ้าน ให้ตัวเราและครอบครัวเรา ได้อยู่อาศัยกันอย่างมีความสุข ถ้าเพื่อนๆมองว่า ลำพังแค่งานประจำอาจจะมีกำลังไม่พอ เพื่อนๆก็จะ หางานเสริม หาอาชีพเสริม หา passion ใดๆก็ตามที่สามารถแปลเปลี่ยนนะครับ มาเป็น เม็ดเงินได้ มีช่องทางมีรายได้ ทางการเงินการงานเข้ามาใหม่ๆ เพื่อจะมาช่วย support นะครับ สร้าง ความฝันนะครับ อาทิเช่นการ ซื้อบ้าน การปลูกบ้านอะไรเงี้ย ให้มันประสบความสำเร็จ เพื่อนๆมี skill มีความรู้ มีศักยภาพต่างๆ เพียบพร้อมอยู่แล้ว ก็ใช้เพียงแต่นะครับ ความคิดพิจารณาหรือว่าหาลู่ทางแนวทาง ที่มันมีความเป็นไปได้ในความเป็นจริง ที่มันเหมาะสมสอดคล้อง นะครับ กับตัวเพื่อนกับตัว ที่มันเหมาะสมสอดคล้องกับตัวเพื่อนๆเอง ตรงนี้เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ได้ในสิ่งที่เพื่อนๆพึงปรารถนา อีกส่วนหนึ่งนะครับ ขอดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเพื่อนๆได้ทำเต็มที่ทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่า มันยังไม่ใช่จุด หรือไม่ใช่ที่ของเรา เพื่อนๆก็ยินดียอมรับ แล้วก็ขอเดินออกมาจากจุดนั้น นะครับ ที่ผ่านมา เพื่อนๆได้ต่อสู้ได้ฟันฝ่า ติดค้างอยู่ตรงนั้นมานานพอสมควรแล้ว พยายามประคับประคองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มัน กับคนที่เขามีครอบครัวหรือว่าคนที่เขามีเจ้าของมีพันธะอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะประคับประคองอย่างไรนะครับ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์ในส่วนนั้นมันก็ไม่สามารถที่จะ ตอบจิตตอบใจหรือตอบโจทย์ความต้องการของเพื่อนๆได้ เพื่อนๆพอแล้วในส่วนนั้นนะครับ กลับมาเข้มแข็งกลับมา ฟูมฟักดูแลเอาใจใส่ตัวเราเอง ยึดหลักนะครับ ความถูกต้องยึดหลักศีลธรรมอันดี เพื่อนๆอยากจะทำในสิ่งที่ดี นะครับ ถ้ายังไม่ใช่ความรักความสัมพันธ์ของเราเพื่อนๆก็ขอมาโฟกัสในเรื่องของ การงาน อยากประสบความสำเร็จอยาก นำทักษะความรู้ความสามารถที่เรามีนะสร้างสรรค์ชีวิตของเรา ให้มันมีความสุขให้มัน รุ่งเรือง นะครับ ให้มันประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรามาขอเจาะดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์หน่อยนะครับเพื่อนๆ เอากันนะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ณ ขณะนี้เพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆอยู่ด้วยตัวเองได้อย่างมีความสุข การงานการเงินเพื่อนๆก็มีความมั่นคงนะครับ อยู่ในช่วงที่เพื่อนๆรู้สึกว่ามีความสบายอกสบายใจใน ชีวิตความเป็นอยู่ นะครับ แม้จะมีบางสิ่งบางอย่าง อาจจะไม่ได้เป็นไปดังใจเรานะครับ แต่เพื่อนๆก็ยังมีความสุขยอมรับกับชีวิตยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ในจิตในใจเนี่ยเพื่อนๆเต็มเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาอยู่แล้ว ทำสิ่งใดก็ตามนะครับ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงิน หรือความรักความสัมพันธ์เพื่อนๆก็ทำเต็มที่ มุ่งหวังนะครับ ความสุขความสำเร็จ นะครับ ทำเต็มกำลัง มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่บุคคลที่เคยคุ้นเคยนะครับ ในแวดวงการทำงานหรือว่า เพื่อนที่เคยรู้จักแต่ครั้งอดีตนะครับ อาจจะได้เข้ามาพบปะพูดคุยเกี่ยวข้องกัน นะครับ ในเรื่องงาน ครับ เดี๋ยวเรามาขอเจาะดูหน่อยว่า ในห้วงเดือนพฤศจิกายนเนี้ย จะมีบุคคลไหนหรือว่าใครนะครับ เข้ามาหยิบยื่นนะครับ มิตรภาพที่ดีๆ กับเพื่อนๆคนโสดชาวกันบ้างนะครับ คนที่อาจจะมาเข้ามาเกี่ยวข้องพบปะพูดคุยหรือว่า สานความสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับ โดดเด่นใน แวดวงคนใน การทำงาน เดียวกันนะครับ สังคมการทำงานเดียวกัน อ่า เขาคนนี้นะครับ อยากเข้ามาเทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ ครับ มีความจริงใจ มีความเต็มใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเข้ามา ได้ช่วยเหลือ ได้ดูแล ได้ร่วมแบ่งปัน สิ่งดีๆนะครับ ให้กับเพื่อนๆชาวกัน คนนี้เป็นคน เก่ง ในเรื่องการงาน เก่งในเรื่องการ เข้าจิตเข้าใจดูแลเอาใจใส่ นะครับ อาจจะเป็นคนที่ต้องเดินทางติดต่อประสานงาน ต่างๆค่อนข้างบ่อยนะครับ มีความรู้ มีความสามารถนะครับ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ มีความรักนะครับ มีความเมตตา มีน้ำจิตน้ำใจนะครับ เช่นเดียวกันกับ เพื่อนๆคนโสดชาวกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าถ้าเพื่อนๆคนโสดชาวกันได้พบปะพูดคุยกับบุคคลคนนี้แล้วนะ เพื่อนๆจะคิดหรือรู้สึกอย่างไร หรือว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ ในจิตในใจของเพื่อนๆยังมีความติดค้างนะครับ อารมณ์ความรู้สึก ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งเก่า ยังมีความเสียอกเสียใจยังมีความคิดวิตกกังวลอยู่ พลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนเอาชนะในส่วนนี้ นะครับ สิ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับ เกิดขึ้นไปแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไป มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ เพราะสุดท้ายมันจะนำมาซึ่งบทเรียน ให้เพื่อนๆชาวกันนะครับ ได้ตกผลึกได้ตระหนักได้เข้าใจชีวิตมากขึ้น โอกาสอันดีข้างหน้านะครับกำลังรอเพื่อนๆอยู่ นะครับ ในทุกบริบทในทุกด้านของชีวิต ขอให้เพื่อนๆมีความกล้านะครับ ที่จะเคลียร์ เยียวยาฟื้นฟูจิตใจตัวเองนะครับ สิ่งที่แล้วก็ให้มันแล้วไปนะครับ ให้อภัยตัวเราเองให้อภัย ทุกบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาขอดูแนวโน้มหรือว่าบทสรุป ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสด ชาวกันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง พลังงานของไพ่ทาโร่อยากให้เพื่อนๆกลับมารักตัวเองนะครับ ตัดพลังงานลบตัดความคิดวิตกกังวลตัดสิ่งต่างๆเหลือไว้เพียงแต่บทเรียนนะครับของชีวิตที่ผ่านมา ปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง รักและเอาใจใส่ตัวเราเองนะครับ การดำเนินชีวิตในแต่ละวันเสื้อผ้าหน้าผมสิ่งต่างๆสิ่งละอันพันละน้อย ที่ปรับเปลี่ยนแล้วทำให้เพื่อนๆดำเนินในชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น โชคชะตาชีวิต ของเพื่อนๆนะครับอยู่ในจุดที่จะเปลี่ยนผ่าน ไปสิ่งที่ดีขึ้นไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ในทุกๆด้านในทุกบริบท ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ก็ตาม เพื่อนๆจะได้มีโอกาสเริ่มต้นนะครับงานใหม่ๆ นะครับช่องทางโอกาสทางการเงินใหม่ๆ รวมถึงความรักความสัมพันธ์ที่มันดีต่อใจที่จะช่วยขับเคลื่อนหรือว่านำพานะครับ ชีวิตของเพื่อนๆ ให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมๆกันด้วย นะครับยังไงก็ บอยขอให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีกับ เพื่อนๆคนโสดชาวกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูคำแนะนำนะครับจากไพ่ออราเคิลกันสักหน่อยว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับ เพื่อนๆชาวกันบ้างนะครับ พลังงานของไพ่ออราเคิลก็อยากจะมีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆก็คือ ไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆคนโสดชาวกันนะครับ ผ่อนคลายนะครับกับการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิต นะครับเพราะว่าเหตุการณ์ อะไรต่างๆที่อยู่ภายนอก ตัวเราเนี่ยมันก็มีความ ยุ่งเหยิงมีความสับสนมีความ เคลื่อนไหวนะครับไปตามแต่ละเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้น ตรงนี้พลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆ ใช้กำลังกายกำลังใจนะครับ เยียวยาความคิดความรู้สึกอารมณ์จิตใจของเรานะครับให้เกิดความผ่อนคลาย ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเพลงเล่นดนตรีหรือว่ามีงานอดิเรกอะไร อ่านหนังสือดูหนังนะครับฟังวิทยุนะครับถ้ามันช่วย ให้ความรู้สึกของเพื่อนๆ ผ่อนคลายลงนะครับมีความสุขมากขึ้น นะครับจิตใจอารมณ์ดียิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้เพื่อนๆทำในส่วนนั้น นะครับ ทำแล้วเรามีความสุข นะครับเพื่อนๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีเหตุปัจจัยทำให้สิ่งต่างๆเหล่านั้น มันเกิดขึ้นแต่เมื่อมันกระทบกับเราแล้วจะเป็นความสุขเป็นความทุกข์บ้าง นะครับ ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ สุดท้ายแล้วนะครับ คนที่จะได้ตระหนักหรือว่าเข้าใจเหตุผลของสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะหรือได้รับได้รับประโยชน์ตรงนี้ ก็คือตัวของเพื่อนๆเอง บางทีห้วงขณะที่สิ่งต่างๆเหล่านั้นกำลังดำเนินอยู่ หรือว่าจบสิ้น ไปสักพักสักครู่แล้ว เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นว่ามันเกิดประโยชน์หรือว่าเกิดอะไรกับตัวเรา แต่เมื่อห้วงเวลาได้ผ่านไปทอดผ่านไป เวลาผ่านไปยาวนานขึ้น สุดท้ายแล้วเพื่อนๆจะตระหนักได้ อ๋อว่าเป็นสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้น ดีแล้วที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับ ได้สร้างสรรค์ ตัวตนของเราขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นความทุกข์ ก็ทำให้เราได้รู้ว่า ความทุกข์เป็นเช่นไรนะครับ เราจะนำพาตัวเองนะครับ ก้าวพ้นหรือหลุดพ้นจากความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นนะครับ ได้อย่างไร ตรงนี้นะครับ พลังงานนะครับของไพ่ออราเคิล อยากให้เพื่อนๆตระหนักว่า พลังงานของ ตัวเราในการควบคุมชีวิตความคิดจิตใจนะครับ ก็อยู่ที่ตัวเพื่อนๆเองนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ใคร หรือปัจจัยภายนอกใดๆนะครับ เพื่อนๆมีความแข็งแกร่ง นะครับ ทั้งในเรื่อง จิตใจหรือว่าร่างกายก็ตาม อยู่กับตัวเพื่อนๆอยู่แล้ว อีกส่วนหนึ่งพลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ค่อยทำความเข้าใจค่อยเรียนรู้ นะครับ ความคิดความรู้สึก ทัศนคติต่างๆนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกัน ขอเพียงแต่ให้เพื่อนๆ ยังคงมีความหวังมีความศรัทธา ในเรื่องความรักความเมตตานะครับ ถ้ามีความรักความเมตตาแล้วนะ ทุกบริบทของชีวิตของเพื่อนๆนะจะสามารถ ฟันฝ่าหรือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี นะครับ ส่วนในการที่เราจะคบหาพูดคุยหรือว่า ทำความรู้จักกับใครก็ตาม ค่อยเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปนะครับเพื่อนๆ เราถึงจะได้ทราบถึงนะครับ ความคิดความรู้สึกหรือว่าความต้องการของแต่ละฝ่าย ทั้งตัวเราทั้งตัวเขานะครับว่าเป็นเช่นไรนะครับ มีแนวโน้มหรือว่ามี ทัศนคติที่จะพัฒนานะครับ เรียนรู้ ไปกันต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อนๆ ก็ขอให้กำลังใจนะครับ เพื่อนๆคนโสดชาวกันย์ทุกคนด้วยนะครับ โอกาสความเป็นไปได้นะครับ อยู่ที่ตัวเพื่อนๆแล้วนะครับ ครับก็สำหรับสถานการณ์ชีวิตความคิดจิตใจแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะครับ ของเพื่อนๆ คนโสดชาวกันย์ในห้วงเดือนนะครับ พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกหก ก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับ พลังงานตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้สอดคล้องนะครับหรือว่าตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับและถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์พลังงานก็อาจจะมีการสลับฝั่งกันได้นะครับ บอยก็อยากให้เพื่อนรับชมไว้ในแง่ของความบันเทิงนะครับเป็นความหวังเป็นกำลังใจนะครับเป็นข้อคิดเป็นแนวทางซึ่งกันและกันนะครับ และถ้ามีหน้าไพ่ใดๆนะครับที่บอยอ่านออกไปแล้วทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจ บอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอยากให้เพื่อนๆรับแต่พลังงานบวกข้อคิดข้อพิจารณานะครับที่เป็นประโยชน์ ซึ่งอาจนำไปปรับใช้นะครับให้การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวัน มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆสำหรับช่อง Six Element นะครับบอยก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับที่กดเข้ามา Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรับชม คอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับก็ยินดีและก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบอยก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ